บัญชีโฆษณาโดนปิดนะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหาเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็มี Inbox มาหลังไมค์เยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องของการที่ไม่สามารถทำ ad ได้ หรือไม่สามารถยิงโฆษณาได้ ซึ่งปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักอย่างนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอนี้นะครับ เพื่อ เอ่อชี้ให้เห็นนะครับ แนวทางและก็วิธีแก้ปัญหาแล้วกันว่า เออมันมันสามารถที่จะแก้ปัญหายังไงได้บ้าง ที่จะทำให้เราสามารถทำโฆษณาต่อได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันก่อนดีกว่าว่าอะไรที่เป็นสาเหตุบ้าง ที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะซื้อโฆษณา Facebook ได้ แล้วก็โดนปิดบัญชี โดนยืนยันตัวตน โดนระงับการลงโฆษณา โดนจำกัดสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังสาเหตุกันก่อนนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีแก้ปัญหา แล้วก็จะบอกว่าเราจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook เนี่ยติดต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวจะสอนในวิดีโอนี้นะครับ ก็เรามาดูสาเหตุกันก่อนนะครับ ว่าทำไมบัญชีเราถึงโดนปิดเฟซทำไมถึงทำโฆษณาไม่ได้ทำไมเราถึงโดนระงับโดนจำกัดสิทธิ์การทำโฆษณานะครับ ก็ไล่เป็นเรื่องๆไปแล้วกันนะครับ สาเหตุที่เราโดนระงับเนี่ยมันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ บางทีมันก็บอกไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ เดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ติดต่อ support ว่าติดต่อยังไงนะครับสำหรับคนที่ทำ ad มานานแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าติดต่อยังไง สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ดูวิดีโอนี้แล้วกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ย เดี๋ยวจะ เอ่อเล่ารายละเอียดที่จำเป็นต้องรู้ให้ฟังก่อนนะครับ ว่ามันโดนปิดบัญชีโฆษณาหรือว่าเราทำ ad ไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นจากอะไรบ้าง ไล่ตั้งแต่แบบประเด็นที่เป็นพื้นฐานเลย basic นะครับ ก็คือหนึ่งเลย ที่บัญชีมันโดนปิดเนี่ยเพราะว่าเราทำผิดนโยบาย นโยบายหรือว่ากฎการทำโฆษณานั่นเองนะครับ นโยบายเนี่ยมันมีหลายเรื่องนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราไม่รู้ว่า Facebook เขาห้ามทำอะไรบ้างเนี่ย ให้เราเข้าไปที่ Google ครับ เข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่ากฎการลงโฆษณา Facebook นะครับ มันก็จะพาเรามาที่ที่หน้านี้นะครับ ที่หน้าการทำโฆษณานะครับ คือหน้านี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎมาตรฐานชุมชนนะครับ คือเวลา เวลาที่เราใช้งาน Facebook เนี่ย มันก็เหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งนั่นแหละ มันก็จะมีกฎมีเกณฑ์ของเขาว่าห้ามเราทำอะไรบ้าง ให้เราทำอะไรได้บ้าง อะไรที่ถ้าเราทำผิดแล้วเนี่ยเขาจะมี กฎการลงโทษยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็กฎคนละคนละเรื่องกับการใช้งานโฆษณานะ คือกฎการใช้งาน Facebook เนี่ย เราเป็นผู้เล่น Facebook เนี่ย กฎเกณฑ์ต่างๆ มันไม่ได้เข้มงวดมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาทำการค้าขายบน Facebook ที่ใช้การทำโฆษณาเนี่ย มันก็จะมีกฎการทำโฆษณาครับว่ามันมีกฎอะไรบ้าง หลายคนไม่รู้แล้วก็ไปฝ่าฝืนกฎ แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะครับ หรือว่าสินค้าเนี่ยมันผิดกฎ นะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับที่ กฎการทำโฆษณาเนี่ย มันก็จะมีบอกว่าภาพรวมเนี่ยให้เราทำความเข้าใจนโยบายของการทำโฆษณาก่อน โอ้โห มัน มันเยอะมาก เราไปอ่านดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า มันจะมี คุณภาพของบัญชีโฆษณาด้วยนะ เวลาที่ที่เราทำโฆษณาเนี่ย ถ้าคุณภาพของบัญชีโฆษณาไม่ผ่านเนี่ย ยิงแอดไปนานๆเนี่ย บางทีก็โดนปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ย เราก็ทำผิดกฎกันซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่าเรื่องกฎเนี่ย เรามาดูก่อนว่าการทำโฆษณาเนี่ย เวลา Facebook เขาตรวจสอบเขาตรวจสอบอะไรบ้าง เห็นไหม เขาตรวจสอบอะไรบ้าง กระบวนการตรวจสอบโฆษณา หนึ่งเลยเราจะตรวจสอบรูปภาพก่อน เพราะฉะนั้นมันมีบอทมาตรวจสอบรูปอยู่แล้ว ถ้ารูปเราไม่ผิดกฎ มันก็จะผ่านไปตรวจสอบตัวข้อความ แล้วเขาก็จะไปตรวจสอบว่าเรายิงโฆษณาไปที่ไหน กลุ่มเป้าหมายมีมีการห้ามยิงโฆษณาหรือเปล่า ตำแหน่งจัดวางเรายิงไปที่ตำแหน่งจัดวางไหน แล้วก็เรามีปลายทางเว็บไซต์หรือเปล่า เขาก็เช็คด้วยว่าปลายทางเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีการละเมิดการทำโฆษณาหรือเปล่า หรือว่าปลายทางเว็บไซต์เนี่ยใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เขาก็ไม่ให้ทำโฆษณา มันมีหลายสาเหตุนะครับ อันนี้แค่แบบนี่แค่ข้อแรกนะ เนี่ยเขาจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากตรวจสอบโฆษณา มันก็จะมีแจ้งเตือนบอกว่าโฆษณาผ่านหรือไม่ผ่าน ทีเนี้ยพอไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไร เนี่ยสามขั้นตอนหากโฆษณาไม่ได้รับอนุมัติ หนึ่ง แก้ไขโฆษณาของคุณ นู่นนี่นั่นนะครับ ทำตามนโยบายของเรา สอง คือส่งเรื่องให้อุทธรณ์นะครับ อุทธรณ์คือส่งเรื่องใหม่ หรือว่าซื้อโฆษณาใหม่ อ่า ถ้าผ่านมันก็จะขึ้น approve ถ้าไม่ผ่านมันจะขึ้นโฆษณาไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ เนี่ยมันมีหลายส่วนนะครับ ไปอ่านเอง อะไรบ้างที่ห้ามทำเนี่ย เนี่ยสินค้าผิดกฎหมาย เอ่อ ยาสูบ ผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมที่ไม่ เสริมอาหารที่ไม่ปลอดภัย อาวุธ สินค้าบริการสำหรับผู้ใหญ่ สิบแปด บวกทั้งหลายเนี่ย เนื้อหาเราอารมณ์โอเยอะครับ เนี่ยไปไล่อ่านดู อันเนี้ยเป็นกฎข้อแรกเลย รวมถึงพวก before after ส่วนใหญ่เราก็พูดถึงแบบภาพก่อนหลัง before after ความจริงกฎมันมีเยอะ เนี่ยร้านขายยายัง ยังทำโฆษณาไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้อง เอ่อ มีใบรับรองแพทย์ มันต้องมีใบสั่งแพทย์สำหรับร้านขายยา โอ้เยอะหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำโฆษณามันก็จะมีกฎการทำโฆษณา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเลยที่บัญชีโฆษณาเรา หรือเราทำโฆษณาไม่ได้รับอนุมัติทำไปนานๆเนี่ยถ้าเรายังดื้อดึงที่จะทำ Facebook เนี่ยเขาจะปิดบัญชีโฆษณา ทีนี้มันก็จะทำ ทีนี้มันก็จะทำโฆษณาไม่ได้ อันนี้เป็นข้อแรก เราก็ไปเช็คดูก่อนว่า เอ๊ะของเรามันจะมีผิดอะไรบ้างไหม แต่แบบถ้าเรา แต่แบบถ้าเราชัวร์เลยว่า เอ้ย มันไม่ผิดกฎแน่นอนเนี่ย เราก็อาจจะไปไล่ดูข้อต่อไปเนี่ย ข้อต่อไปที่บัญชีโฆษณามักจะโดนปิดก็คือ เขาเรียกว่าความผิดปกติของบัญชีโฆษณา อ่า บางทีเนี่ย Facebook เนี่ยแน่นอนแหละ เขาจะมีระบบตรวจสอบของเขา เช่น เขาเห็นว่า เอ้ย เราไปล็อกอินที่อื่น แล้วเราพยายามทำโฆษณา อย่างเช่น ปกติเนี่ยบ้านเราอยู่กรุงเทพ แล้วอยู่ๆเราไปล็อกอินที่เชียงใหม่ แล้วก็พยายามที่จะซื้อโฆษณาหรือมีการเปลี่ยนหมายเลขบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยคือล็อกอินต่างสถานที่อ่ะไปล็อกอินที่แปลกๆล็อกอินด้วยเครื่องแปลกๆล็อกอินด้วยอินเทอร์เน็ตเส้นใหม่ที่มันแปลกๆไม่ใช่เส้นเดิมล็อกอินด้วยคอมเครื่องใหม่ที่มันไม่ใช่คอมเครื่องเดิมเขาจะจับความผิดปกตินี้ยิ่งเราล็อกอินเครื่องใหม่ปุ๊บแล้วเราเราพยายามไปทำโฆษณา หลายๆครั้งเนี่ยผมจะเจอเคสแบบนี้ก็คือว่านักเรียนที่มาเรียน ส่วนตัวอย่างเงี้ยเขา อยู่กรุงเทพแล้วบินมาเรียนที่ภาคใต้อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะเจอเลยคือ Facebook เขาจะ เขาจะปิดบัญชีโฆษณาก่อนตอนที่จะทำโฆษณานะเพราะว่าเขามองว่าหนึ่งเลยมันมีความผิดปกติในระดับการทำโฆษณา คือมันหนึ่งเลยเชื่อมเน็ตเส้นใหม่สองใช้คอมตัวใหม่ ล็อกอินสถานที่ ต่างกันเนี่ยเขามองว่าเขากลัวว่ามันจะเกิดการแฮ็กบัญชีโฆษณาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยระงับการทำโฆษณาไว้ก่อนซึ่งอันนี้แค่ติดต่อเจ้าหน้าที่ปั๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เลยก็คือสามารถใช้งานทำโฆษณาได้เลยแต่บางทีเนี่ยมันก็เสียเวลาตรงที่ว่ามันอาจจะรอถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงในการที่จะเปิดบัญชีโฆษณานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรา เรามีการเพิ่มหรือว่าการตัดเงินที่ผิดปกติ อ่าอย่างพวกบัตรเครดิตใบใหม่นะครับบัตรเครดิตหรือว่าเราพยายามที่จะกดตัดเงินมากเกินไปแล้วมันไม่สามารถวิ่งไปเก็บเงินที่บัญชีปลายทางได้ แต่เราพยายามจะกดมากเกินไปเนี่ยมันเกิดความผิดปกติที่การชำระเงิน เขาป้องกันการโดนแฮ็กนะครับของพวกนี้เขาก็เลยจำเป็นต้องระงับการทำโฆษณาไว้ก่อนอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับคือเวลาที่เราโดนระงับเนี่ยเราดูดีๆว่ามันระงับในระดับไหน มันระงับในหัวข้ออะไรมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ว่าผิดปกติในเรื่องอะไรนะครับอ่าอันนี้คือประเด็นที่สองก็ดูว่าเอ้ยเราไปล็อกอินต่างที่หรือเปล่าล่าสุดเนี่ยที่บัญชีโฆษณาโดนปิดถ้าแค่ไปล็อกอินต่างที่เนี่ยเราก็แค่ติดต่อเจ้าหน้าที่เดี๋ยววันนี้จะบอกแล้วว่าติดต่อยังไงนะครับก็ได้บัญชีคืนแล้วมันไม่ยากอันเนี้ย อันที่สามก็คือ เขาบังคับให้เรายืนยันตัวตน อ่ะเขาบังคับให้เรายืนยันตัวตนสาเหตุที่บังคับให้ยืนยันตัวตนเพราะว่าอะไร เพราะว่า Facebook เขาต้องการกวาดล้าง user ที่เป็น user ที่มันเป็น user ปลอม คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เรา สมัครเฟซเนี่ยสำหรับคนทำโฆษณาเขาจะไม่ไม่ได้มีเฟซเดียวหรอกเขามีเฟซกันเป็น สิบยี่สิบ อันสำรองไว้ทีนี้เนี่ย มันมี user แบบนี้เยอะแล้วก็เอา user ปลอมๆเนี่ยไปทำ ad ทำเสร็จนะครับยิงโฆษณาไปนานๆยิงโฆษณาไปนานๆแล้วก็ค้างเงิน Facebook แล้วก็ไม่ยอมจ่ายมันมีคนแบบนี้เยอะนะครับเช่นเครดิตสูงสุดเขาให้เรายิงโฆษณาไปเลย สามหมื่น แต่ก่อนนะครับ สามหมื่น เรายิงครบ สามหมื่น แทนที่จะจ่ายตังค์เรากลับปิดบัญชีโฆษณาแล้วไม่ยิงต่อนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันจะทำให้เราโดนตามเช็คบิลจาก Facebook ได้นะครับเขาเรียกอาการนี้ว่าอาการติดเชื้อก็คือ Facebook เขาจะมองว่า user เนี้ยเพจเนี้ย คนลงโฆษณาคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับบัญชีโฆษณาเดิมหรือเปล่านะครับ บางทีเขาตามจน ไล่ปิดไล่ปิดไปเรื่อยๆ แล้วเปิดกี่บัญชีเขาก็ไล่ปิดไล่ปิด เพราะเขารู้นะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนเดียวกัน เขาไล่ปิดไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้ถ้า user แบบนี้มันเยอะนะครับ user ที่มันยังไม่ยืนยันตัวตนมันเยอะ เขาก็เลยจำเป็นต้องให้ยืนยันตัวตน เพราะฉะนั้น ในปี สองพันยี่สิบ หลายคนเนี่ยโหโดนยืนยันตัวตน ยิ่งในช่วงประมาณเดือนธันวานะ ยืนยันตัวตนกันทุกคน มันก็ทำให้คนที่แบบอยู่เฉยๆเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วยนะครับ การยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็มียืนยันสองแบบนะ ยืนยันในระดับ บัญชีส่วนตัว คือยืนยันในระดับบัญชี Facebook ยืนยันในระดับบัญชี Facebook เนี่ยแค่ส่งถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไป พอเวลาครบประมาณ หนึ่ง วันหรือว่า สอง วันเนี่ยเขาก็จะ อนุมัติให้เราทำโฆษณาต่อได้ละ ถ้า Facebook เรา เป็น Facebook ของเราจริงๆ ชื่อ ตรงกับบัตรประชาชน ส่วนใหญ่เขาจะอนุมัติให้เราทำโฆษณาต่อนะครับอ่ะต่อมาคือยืนยันตัวตนในระดับบัญชีธุรกิจนะครับ บัญชีธุรกิจหรือว่าเรียกว่า business ยืนยันตัวตนในระดับบัญชีธุรกิจเนี่ยมันจะต้องใช้เอกสารเยอะ เช่นเราจดบริษัทไหม เรามีทะเบียนการค้าไหม เรามีเว็บไซต์ไหม เรามีโดเมนเนมไหม อะไรพวกเนี้ย มันจะต้องยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีธุรกิจนี้จริงๆอ่ะคือเวลายิง ad เนี่ยมันจะมีทั้งแบบใช้บัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจในการยิงนะครับ ก็ คนยิง ad ก็รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเขาบังคับยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะบังคับสองส่วนด้วยกัน อ่าพอเรายืนยันตัวตนเสร็จนะครับ มันก็จะสามารถ ยิงโฆษณาได้ละ มันไม่มีอะไรนะครับ ก็อันนี้แค่เรื่องของการยืนยันตัวตน ถ้าเราต้องยืนยันตัวตน แล้วก็ไปดูว่า Facebook เขาจะเขียนไว้ประมาณว่า บัญชีของคุณจำเป็นต้องตรวจสอบยืนยันตัวตนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แล้วก็แค่ กดเข้าไปตามที่เขาบอก แล้วก็อัพรูปบัตรประชาชนของเราเข้าไป แล้วก็รอแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรนะครับ อันต่อมาอันที่สี่นะครับ ที่เราโดนปิดบัญชีโฆษณา ก็คือเราพยายามฉ้อโกงระบบนะครับ อันนี้เรียกว่าฉ้อโกงแล้วกัน ผมเรียกว่าฉ้อโกงระบบแล้วกัน ฉ้อโกงระบบก็เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือว่าบางคนเนี่ย พยายามทำเพจใหม่ทำเฟซใหม่ขึ้นมา ยิงโฆษณาแล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์ บางคนเนี่ยใช้เป็นบัตรเดบิตใช่ไหมปกติเนี่ยเรายิงโฆษณาเราใช้บัตรเครดิตใช้อะไรอย่างเงี้ย บัตรเดบิตเนี่ยเราเอาเงินสดไปไว้ในบัญชีเสร็จเขาก็จะวิ่งไปเก็บที่บัญชีธนาคารของเราใช่ไหมมันก็จะตัดเงินสดของเราออกจากบัญชีไป อันเนี้ย หลายๆคนเนี่ยพอยิงโฆษณาไปนานๆยิงไปนานๆปั๊บเนี่ย จน Facebook เขาอนุมัติให้เราทำโฆษณาได้เยอะๆเนี่ยหลายคนพอค้างเงิน Facebook อยู่เยอะๆแล้วก็ไม่ยอมจ่ายปิดบัญชีไปเลยเนี่ย Facebook เขาจะตาม user เหล่านี้นะครับเขาจะดูว่าเป็นเพจไหน บัญชีไหนมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ละ มันมีการตรวจสอบติดตามเรื่องพวกนี้จริงๆนะครับ เขาจะดูว่า user เหล่านี้มีการฉ้อโกงระบบหรือเปล่า บางทีเนี่ยแค่แต่งตั้งไปเป็นแอดมินบางเพจ เพจนั้นโดนปิดไปเลยก็มี บางทีแค่แต่งตั้งไปเป็นผู้ดูแลบัญชีโฆษณา บัญชีโฆษณานั้นโดนปิดไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นไอ้ตัว user เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเขาเคยฉ้อโกงระบบมา หรือว่าหรือเคยทำอะไรที่ผิดกฎ Facebook มากๆนะครับ Facebook ก็จะจำกัดสิทธิ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยการฉ้อโกงเนี่ย Facebook เขาจะจำกัดสิทธิ์นะครับ จำกัดสิทธิ์เนี่ยจำกัดสองแบบนะ จำกัดสองแบบคือจำกัดไม่ให้เราทำเพจใหม่ พอจำกัดไม่ให้เราทำเพจใหม่เนี่ยเราจะไม่สามารถทำเพจใหม่ได้ สองเลยจำกัดไม่ให้ทำโฆษณา จำกัดไม่ให้ทำโฆษณา คือจบเลยถ้าถ้าเราโดนจำกัดแบบเนี้ย วิธีการวิธีแก้อย่างเดียวคือคุณต้องไปสมัครเฟซใหม่ไปทำ เอ่อเพจใหม่ ไปทำบัญชีโฆษณาใหม่ แยกจาก เฟซอันเดิมไปเลยนะครับ เป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะสาย สิบแปด บวกอะไรอย่างเงี้ย มีการฟาร์มบัญชีโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยทำบัญชีโฆษณาไว้เยอะๆ สำรองไว้นะครับ สมัครด้วยแอปหรือโปรแกรมจำลองมือถือพวกเนี้ย พวกแอป Nox แอป BlueStacks นะครับ ถ้าคนที่แบบเคยเล่นเกมออนไลน์หรือเคย stream เกมก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีการจำลองมือถือบนคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งการจำลองแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราโหลดแอปพลิเคชันพวก Facebook พวกอะไรมาได้ หลายคนก็สมัครเฟซไว้ในแอปพวกนี้เยอะนะครับ ถ้าคุณสมัครเฟซไว้เฉยๆ แล้วคุณไม่ยอม active นะครับ หรือเครื่องนั้นไม่เคยเปิดเลย เดี๋ยว Facebook จะให้คุณยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนคุณต้องส่งบัตรประชาชนเข้าระบบ Facebook ถ้า มันไม่ใช่บัตรประชาชนที่มันตรงกับชื่อนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ บัญชีนั้นก็จะไม่สามารถทำโฆษณาได้เลย ถึงคุณสมัครเฟซมาเนี่ย Facebook เขาไปดักรอละ <laughs> ดักรอที่หน้าการยืนยันตัวตนละ คุณสมัครมาเขาให้คุณสมัครอยู่ แต่ว่าหลังจากสมัครปุ๊บคุณอยากไปทำโฆษณาเนี่ย เขาจะให้คุณยืนยันตัวตนทุกครั้ง โดยเฉพาะเฟซใหม่ยืนยันตัวตนทุกครั้ง มันก็จะมีปัญหานะครับว่า เออ ถ้าเราสมัครเฟซใหม่ มันก็ต้องเป็นเฟซที่แบบ หนึ่งมีบัตรประชาชน ส่วนใหญ่ก็จะเอาคนใกล้ชิดใกล้เคียงนะครับ มา มาทำบัญชีโฆษณากัน บางคนถึงกับซื้อเฟซมาทำบัญชีโฆษณาเลยนะครับ อ่ะ ส่วนต่อมาก็คือ โดนปิดเพราะว่าระบบผิดพลาด อ่า โดนปิดเพราะระบบผิดพลาดเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นมือใหม่หลายคนก็มีปัญหาเหมือนกัน ตรงที่ว่า บางทีระบบบอทของ Facebook เนี่ย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่คนนะครับ บางทีมันก็จะเห็นความผิดปกติ มันก็จะเห็นอะไรต่างๆ มันตรวจสอบ ปรากฏว่ามันตรวจสอบผิด แล้วมันก็ให้เราหยุดทำโฆษณา มันก็ขึ้นแจ้งเตือนสีแดงว่าบัญชีของคุณถูกปิดใช้งานนะครับ หลายคนก็ตกใจ วิธีการก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่า บัญชีโฆษณาของเราเนี่ย มันผิดจริงๆ วิธีการของผมง่ายมาก ก็คุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook นะครับ Facebook เขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องสำหรับผู้ทำโฆษณา ซึ่งถ้าเป็นบัญชีเก่าๆ คุณจะสามารถแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลย ถ้าเป็นบัญชีใหม่ๆ ก็อาจจะยังไม่มีช่องแชท นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุของการโดนปิดบัญชี ก็ความจริงอาจจะมีสาเหตุยิบย่อยอีกต่างๆมากมายนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นพอโดนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ยังไงนะครับ อ่ะ ดูนะความ เอ่อ ความผิดเวลาที่ทำโฆษณาเนี่ย ถ้าผิดนโยบายนะครับ ต่อให้เราติดต่อเจ้าหน้าที่ ถ้ามันผิดเขาก็ไม่ให้เราทำโฆษณาอยู่ดี นะครับ ถ้าเราฉ้อโกงระบบ ถึงแม้ว่าเราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว มันเป็น อย่างนั้นจริงๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำโฆษณา ไม่สามารถทำเพจ ก็โดนจำกัดสิทธิ์อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็เลยแบบรู้ตัวเองก็ไม่ค่อยติดต่อเจ้าหน้าที่หรอก <laughs> แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่ระบบผิดพลาด หรือการยืนยันตัวตน หรือความผิดปกติของการล็อกอิน หรือการ การชำระเงินต่างๆเนี่ย ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปได้คืนแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ติดต่อไปนะครับ มันก็จะปิดอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ บัญชีโฆษณาก็จะปิดอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดต่อไปดีกว่า อ่ะ ทีนี้มาดูเวลาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ มันมีวิธีการติดต่ออยู่ประมาณ สองสาม ที่ ใหญ่ๆนะครับ ความจริงมันติดต่อได้หลายแบบนะ แต่เอาง่ายๆเอาแบบให้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เลยเนี่ย มันก็จะมีเพจ เพจ ชื่อเพจนี้ครับ อันนี้เห็นไหม ผมคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่เป็นประจำประจำนะครับ เห็นไหมเนี่ย แชทกับเจ้าหน้าที่อยู่ คือเวลาผมมีปัญหาผมก็ส่วนใหญ่ก็ติดต่อ support อันนี้เป็น support ของ Facebook นะครับ ชื่อว่า Facebook Business Support นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย มันจะมีคำว่าส่งข้อความเนี่ย เราจะไปกดส่งข้อความนะครับ มันจะต้องกรอกฟอร์มก่อน คือ Facebook เขาจะให้เราคุยตามขั้นตอนอะ เวลาที่มีปัญหาเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ มันไม่ มันไม่สามารถเปิดแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาติดต่อให้กดที่ติดต่อเราตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยติดต่อเรา ทีนี้เนี่ยพอกดเข้าไปเนี่ย ให้เราเลื่อนมา ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่าง แล้วมองหาคำว่าศูนย์ช่วยเหลือ เห็นปะ กล้องผมบังใช่ไหม อ่ะผมขยับกล้องขึ้น ศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ศูนย์ช่วยเหลือข้างล่างเนี่ย กดเข้าไป อ่ะ มันก็จะเจอลักษณะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นคนใหม่ ถ้าเป็นคนใหม่ นะครับ เลื่อนมาข้างล่างนิดนึงนะครับ กด เนี่ย ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ไหม ติดต่อฝ่ายสนับสนุน ให้เราคลิกติดต่อฝ่ายสนับสนุนเข้าไป คลิกไปเนี่ย ก็ดูนะครับว่าเราต้องการความช่วยเหลือด้านไหนหนึ่งเลยเขาจะถามว่าคุณเป็นผู้ลงโฆษณาไหมถ้าเป็นผู้ลงโฆษณาก็กดรับความช่วยเหลือตรงนี้คุณเป็นพวกนักข่าวเป็นสื่อเป็นอะไรไหมถ้าเป็นสื่อก็เป็น สื่อก็รับความช่วยเหลือตรงนี้คุณเป็นคนเขียนแอปไหมคนทำเว็บไหมก็กดข้างล่างนี้ อ่ะเราเป็นคนยิง ad กดรับความช่วยเหลือตรงนี้นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นคนใหม่ มันจะมีให้ กรอกอีเมล คือเขาจะตอบเราทางเมลอันเนี้ยสำหรับคนใหม่นะแต่ถ้าเป็นคนเก่านะครับเขาจะมีเวลาทำการของทีมสนับสนุนอยู่ก็คือประมาณวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเขาจะทำงานนะครับตรงนี้ ถ้าเรามีช่องให้แชทตรงนี้เนี่ยเราสามารถแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยถ้าไม่มีช่องแชทก็คุยผ่านอีเมลตรงนี้นะครับคุยผ่านอีเมลนะ พอเรากดเข้าไปในช่องแชทหรือว่ากดเข้าไปในเมลปั๊บเนี่ยเขาจะให้เรา เอ่อกรอกฟอร์มก่อนกรอกฟอร์มอย่างนี้กรอกเสร็จกรอก เอ่อเขาจะถามนู่นนี่นั่นเบอร์โทรคุณอีเมลของคุณอะไรพวกเนี้ยเอ่อเลือกรายการคุณมีปัญหาระดับไหนอะไรเงี้ยแล้วก็พิมพ์ ข้อมูลเข้าไปพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยเพราะเจ้าหน้าที่ Facebook เขาเป็นเป็นคนไทยอยู่แล้ว แล้วกดขอความช่วยเหลือ พอเรากดขอความช่วยเหลือปั๊บเนี่ย มันจะเด้งมาที่ Messenger ของ Facebook เรา แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะคุยกับเราได้เลย เราก็แชทคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะเด้งมา มาหน้านี้แหละเวลาที่เราส่งฟอร์มเสร็จนะ พอเด้งมาปั๊บเนี่ย inbox ของเจ้าหน้าที่ก็จะเด้งเห็นไหม ผมก็จะมีประวัติการคุยอยู่นะครับว่าเอ่อเวลาที่มีปัญหานู่นนี่นั่นเขาจะมีหมายเลขเคสของเขานะครับ เนี่ยบางทีเนี่ย ระยะเวลาการตรวจสอบอยู่กี่วันกี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็ถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับเห็นไหมเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็ระยะเวลาตรวจสอบอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงบางกรณีอาจจะใช้เวลานั้นขึ้น บางกรณีอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นขึ้นอยู่กับข้อมูลเคสจำนวนคิว และการตรวจสอบของทีมงานอันเนี้ยแบบการติดต่อแบบแรกนะครับการติดต่อแบบแรกก็คือมาที่ มาที่เพจ Facebook Business Support ก็กดเข้าไปติดต่อเราแล้วก็ไป รับความช่วยเหลือแล้วกรอกฟอร์มถ้ามีเมลก็คุยผ่านเมลถ้าไม่มีเมลก็เออถ้าถ้ามีแชทก็คุยผ่านแชทถ้าไม่มีแชทก็คุยผ่านเมลได้นะครับอันที่สองก็คือเราโดนปิดบัญชีโฆษณาหรือว่าโดนยืนยันตัวตนเนี่ย วิธีการเนี่ยถ้าคนที่ยิง ad อยู่แล้วก็จะเข้ามาที่บัญชีโฆษณาได้ ทีนี้เข้ามาที่บัญชีโฆษณาเนี่ยแน่นอนแหละ มันก็เป็นตัวจัดการซึ่งเราจะทำ ad ไม่ได้อยู่แล้วมันจะขึ้นสีแดงขึ้นเตือนเลย วิธีการเนี่ยถ้าเป็นในเวอร์ชันสองพันยี่สิบนะให้มาทางซ้ายมือนิดหน่อย เอาเมาส์ชี้มาทางซ้ายแล้วเห็นคำว่าศูนย์ช่วยเหลือไหม อันนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อสำหรับคนทำ ad เนี่ยติดต่อจากตรงนี้เลยคุณไม่จำเป็นต้องไปเข้าหน้าเพจเมื่อกี้ก็ได้เข้าที่ศูนย์ช่วยเหลือกดปั๊บเนี่ยมองดูขวามือครับมองดูขวามือนะ ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูขวามือเนี่ยอ่ะ หาคำว่าติดต่อทีมสนับสนุน หาคำว่าติดต่อทีมสนับสนุน ถ้าคนใหม่จะไม่มีช่องให้เลือก ถ้าคนเก่าหรือว่า Facebook ที่มีเครดิตการทำโฆษณาเยอะๆแล้วเนี่ย เขาจะมีช่อง เขาจะมีช่องให้เราคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ เรากดติดต่อทีมสนับสนุน เขาก็จะถามว่าเราชื่ออะไร เบอร์โทรอะไร บัญชีโฆษณาของเราบัญชีอะไร อีเมลอะไร และต้องการให้ช่วยเหลืออะไร กดปุ๊บส่งปุ๊บเนี่ย เขาก็จะตอบกลับมาทาง Messenger นี่แหละนะครับ บางคนก็ตอบกลับทางเมลนะครับ แล้วก็ รอคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ โดยส่วนใหญ่อันนี้ก็ก็จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ อันนี้วิธีการติดต่อก็ไม่ยาก นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook แบบง่ายนะครับ ก็ สำหรับคนที่ยิงโฆษณามานานๆเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ Facebook ประจำตัวนะครับ เขาก็จะโทรมา เขาจะโทรมาทุกเดือนนะครับ เขาเรียกว่า ฝ่ายสนับสนุนผู้ลงโฆษณานะครับ สำหรับคนที่ยิงแอดเยอะๆ หรือว่ายิงมาหลายปีแล้ว อาจจะไม่ต้องยิงเยอะนะครับ แต่ว่า บัญชีโฆษณาเนี่ยมีการทำโฆษณาอย่างสม่ำเสมอ เจ้าหน้าที่ก็จะโทรมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม มาให้ความรู้เพิ่มเติม แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็คุยได้นะครับ คุยได้มันก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไป เราอยาก ทราบ ข้อมูลที่มันมันเป็นข้อมูลเบสิกต่างๆนะครับ แต่ข้อมูลลึกๆเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะให้คำตอบไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเวลาที่บัญชีโฆษณาโดนปิดนะครับ มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้ผิดนโยบาย เราแค่มีความผิดปกติ หรือยืนยันตัวตน หรือระบบผิดพลาดเนี่ย ขอคืนได้ตลอด แต่ถ้าเราต้องยืนยันตัวตนเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าเขาจะให้ส่งเอกสารอะไรบ้าง เราก็ส่งเอกสารไปตามนั้น ทีนี้เนี่ย ถ้าแบบมันช้าเกินไป เราก็มาส่งเรื่องอีกรอบครับ ถ้าแบบเจ้าหน้าที่ เอ้ย คือบางทีผมเคยเจอเคสเนี่ย ประมาณเร็วสุดเนี่ยหนึ่งวัน ช้าสุดคือสี่เดือน สี่เดือนนี่ก็ถือว่าช้ามากๆนะครับ คือโดนตั้งแต่เดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา นะครับ ห้าเดือน กว่าเจ้าหน้าที่จะปลดบัญชีโฆษณานั้น กว่าเจ้าหน้าที่จะปลด Facebook นั้นให้ทำโฆษณาได้ <laughs> บางทีก็รอนาน ก็คือผมก็เข้ามาติดต่อเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ก็บอกรอคิวอยู่ รอคิวอยู่ คือคิวทำไมมันนานตั้งห้าเดือนขนาดนั้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางคิวแค่วันเดียว ห้าเดือนนี้มันกี่วัน <laughs> ลองนึกภาพดูนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราต้อง ต้องอาจจะติดต่อย้ำๆย้ำๆเข้าไปนะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ สำหรับ วิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวจะ ใครมีปัญหาอะไรก็โพสต์ไว้ คอมเมนต์ไว้แล้วกัน เดี๋ยวจะมาทำเป็นวิดีโอให้นะครับ คือจะมานั่งตอบทีละคนเนี่ย <laughs> มันตอบไม่ไหวนะครับ วิธีการเข้าหน้าเว็บนู้น วิธีการเข้าหน้าเว็บนี้ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้แล้วกัน แต่ว่าเวลาคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ ขอความกรุณาว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาจริงๆเนี่ย แล้วคุณติดต่อไปนะครับ คราวหลังมันอาจจะไม่มีช่องให้คุณแชทนะ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาจริงๆ แล้วคุณแชทไปเล่นเนี่ย คราวหลังเจ้าหน้าที่จะปิดแชทของคุณนะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาค่อยแชทเข้าไปนะครับ อย่าแชทเข้าไปเล่นๆนะครับ เจ้าหน้าที่เขาปิดแชทได้ จะเห็นว่าของบางคนทำไมมีให้ส่งเมลอย่างเดียว ทำไมบางคนมีให้ช่องแชทด้วย อ่า เพราะฉะนั้นอย่าส่งเรื่องเล่นนะครับ แล้วก็พยายามใช้คำพูดที่แบบสุภาพนิดนึงนะครับ เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยนี่แหละ แต่ว่าทำงานอยู่สิงคโปร์นะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาที่เพจได้เรื่องของการทำโฆษณานะครับ โอเค วิดีโอนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ไว้ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ไปแล้วครับ